เอามาเรื่อยๆนะครับอ่ะก็ต้องกล่าวสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ชื่อพี่เอิร์ธนะครับเป็นเอ่อติวเตอร์วิชา math แล้วก็วิชาทางวิศวะไฟฟ้านะครับของ B Engineer นะฮะก็เดี๋ยววันนี้เรามาติวปรับพื้นฐานกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น้องๆม หก ที่กำลังจะขึ้นปีหนึ่งเนี่ยเขารอที่จะเปิดมหาลัยกันอยู่นะครับงั้น เอ่อเราก็ปรับพื้นเรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งเลยนะก็คือการวาดกราฟนะครับเพราะการเรียนมหาลัยเนี่ยนะครับบางทีอาจารย์เขาอธิบายเป็นสมการแต่ก็มีอยู่บ่อยๆครั้งนะครับที่อาจารย์เขาอธิบายเป็นกราฟนะอยู่ดีอาจารย์เขาก็วาดกราฟโบ๊ะบะโบ๊ะบะมาเลยอย่างเงี้ยครับงั้นใครที่วาดกราฟไม่เป็นนะครับก็ จะเรียนชั้นมหาลัยเนี่ยเรียนลำบากนิดนึงนะครับงั้น พี่ก็เตรียมมาให้เลยนะครับว่าก่อนเราจะขึ้นปีหนึ่งเนี่ยต้องวาดกราฟอะไรเป็นบ้างนะถ้าเปรียบเทียบกับเลขม.ปลายนะครับก็จะเปรียบเทียบได้กับบทภาคตัดกรวย จำมีมีความทรงจำอันเลวร้ายเกี่ยวกับคณิตบทนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าภาคตัดกรวยเนี่ยเป็นบทที่เรียกว่าอะไรนะรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับต้องจำสมการเยอะจำนู่นนี่นั่นเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเนี่ยไอ้ภาคตัดกรวยที่เราเรียนไปตอนชั้นม สี่นะครับเราจะ ทำยังไงนะครับให้วาดกราฟทั้งหมดนั่นน่ะเป็นภายในหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ มางั้นเราไม่ไม่รอช้านะครับเราเริ่มเลยเนาะแล้วก็ตามติดกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยววันนี้เรามีของมาแจกด้วยนะครับเราไม่ได้ให้น้องดูอย่างเดียวนี่เผื่อมีใครอยากเล่นเกมกับเรานะครับเราก็จะมีแมสเนาะช่วงนี้ได้ใช้อยู่แล้วนะครับเป็นเป็นแมสนะครับเดี๋ยวแจกให้เป็นคำถามแล้วก็ตอบคำถามกันก็ได้และง่ายๆนะครับ อือฮึนอกจากอ่านอกจาก อะไรนะหน้ากากแล้วนะครับเรายังมีแฟ้มนะครับแฟ้มของ B Engineer นะครับพร้อมสมุดนะแจกให้ด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูคำถามเนาะนะครับแล้วก็ตอบแล้วก็ชิงรางวัลไปพร้อมกันนะครับ มาหนึ่งร้อยคนพอดีเลยโหขอบคุณมากนะครับทุกคนที่สนใจพี่ขนาดนี้นะครับมาเราลุยนะฮะ กราฟแรกเลยครับน้องครับกราฟแรกที่ต้องวาดเป็นนะครับก็คือกราฟเส้นตรงนะเราไปเลยนะอย่างรวดเร็วนะครับติวชั่วโมงเดียวจบเลยนะวาดกราฟเป็นเลยนะครับ อ่ะเรามารู้จักกับเส้นตรงนิดนึงนะครับเส้นตรงเนี่ยลักษณะของสมการเขานะครับทั้งตัวแปร x แล้วก็ตัวแปร y นะครับมันจะยกกำลังหนึ่งหมดเลยนะสังเกตเห็นป่ะ x ของเราก็ยกกำลังหนึ่งนะครับ y ของเราก็ยกกำลังหนึ่งเนาะเจออะไรที่มันกำลังหนึ่งรัวๆนะครับนั่นแหละครับกราฟเส้นตรงครับ โน้ตได้นะเออบางอย่างพี่ไม่ได้เขียนน้องก็โน้ตไปด้วยได้นะครับ อืม x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่งกราฟเป็นรูปเส้นตรงนะคราวนี้ สมการเส้นตรงอะครับมันจะอยู่ในรูป y เท่ากับ mx แล้วก็บวก c ครับโดยที่ไอคนที่อยู่หน้า x เนี่ยนะครับเราเล่าเรื่องไปเรื่อยๆเนาะใคร จำได้แล้วก็ถือว่าได้ทบทวนนะฮะ ไอ้เจ้า m ตัวนี้ครับที่มันอยู่หน้า x ตัวเนี้ยนะครับมันเรียกว่าความชันจดเลยครับน้องครับ นะไอ้ไอ้เจ้าเลขที่มันอยู่หน้า x นะครับมันคือความชัน อือฮึ ซึ่งความชันตัวนี้เออมีใครจำได้ไหมนะครับถ้าเส้นตรงเฉียงขึ้นแบบนี้นะครับความชันจะมีเครื่องหมายเป็นบวกหรือเครื่องหมายเป็นลบครับ อ่ากราฟมันพุ่งขึ้นอย่างนี้เลยนะครับงั้นความชันก็จะมีค่าเป็นบวกนะครับ จดเลยน้องลุย นะความชันมีค่าเป็นบวกครับแต่ถ้าเส้นตรงของเราครับมันเฉียงลงนะฮะความชันเนี่ยก็จะมีค่าเป็นลบ นะเส้นตรงของเราพุ่งขึ้นความชันเป็นบวกนะครับพุ่งลงความชันเป็นลบนะคราวนี้ถ้าเส้นพี่นอนนอนอย่างนี้ครับน้องครับเส้นนอนนอนครับอารมณ์เหมือนพื้นบ้านเราพื้นบ้านเราชันไหมครับ ไม่ชันเนาะนะครับงั้นพื้นบ้านเราไม่ชันเนี่ยความชันก็เลยมีค่าเป็นศูนย์นั่นเองนะคราวนี้ถ้าเส้นเรามันตั้งครับตั้งเดอย่างนี้เลยตึ้งอย่างนี้เลยน้องครับเส้นอย่างนี้เหมือนกำแพงบ้านเรากำแพงบ้านเราชันไหมครับ มีใครขึ้นไปปีนบนกำแพงบ้านเล่นไหมครับ <laughs> ก็ไม่น่ามีใช่ไหมครับเพราะว่าเส้นตรงอย่างนี้มันชันมากเลยนะครับเขาเรียกว่าความชันของเราเนี่ยมันจะมีค่าเป็น infinity นะครับ เยอะมากๆเนาะ สรุป x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่งนะครับกราฟเป็นรูปเส้นตรงนะฮะคนที่อยู่หน้า x คือ m เรียกว่าความชันนะครับเรียกว่าความชัน แล้วก็ c ตัวสุดท้ายนี้นะครับอ่าอันนี้ไม่รู้รู้กันหรือเปล่านะครับโน้ตไปด้วยด้วยเลยนะ จืดึก c ตัวนี้ครับน้องครับ c ตัวนี้คือจุดตัดแกน y ครับ c ตัวนี้คือจุดตัดแกน y ครับเป็นค่าที่บอกว่าเส้นตรงของเราเนี่ยมันตัดแกน y ตรงไหน เนาะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ดีเลยขอบคุณนะครับโอ้มีคนกดไลค์หลายคนเลยนะครับขอบคุณมากนะครับถ้าคิดว่าอันนี้มันดีนะครับอยากให้เพื่อนดูด้วยก็กดแชร์เก็บไว้เนาะเผื่อเพื่อนเราจะได้เห็นด้วยนะครับ อืม พอรับประกันเลยว่าเนี่ยเรียนเนี่ยรู้วาดกราฟพวกนี้เป็นนะครับก็คือเรียนมหาลัยปีหนึ่งเนี่ยก็คือรอดละสบายๆละ <coughs> เอามาเรารู้จักเส้นตรงแล้วนะ งั้นเดี๋ยวพี่จะพาพวกเราครับไปวาดกราฟเส้นตรงกันละเข้าเรื่องสำคัญละเนาะครับเวลาน้องจะวาดกราฟเส้นตรงนะครับเขานิยมหาอยู่สองอย่างด้วยกันนะฮะอย่างแรกครับเขาเรียกว่าจุดตัดแกน x นะหาอย่างแรกก็คือหาจุดตัดแกน x ซึ่งวิธีการหาจุดตัดแกน x นะครับก็คือเขาจะแทนค่า y เป็นเลขศูนย์ครับ นะหาจุดตัดแกน x ก็แทน y เป็นศูนย์ อ่าบางคนอาจจะสงสัยพี่หนูเรียนมานะคุณครูตอนม.ปลายก็บอกอย่างเงี้ยแหละหาจุดตัดแกน x ให้แทน y เป็นศูนย์แต่คำถามคือทำไมมันต้องแทน y เป็นศูนย์น่ะพี่อ่ะน้องก็ดูอันนี้ครับ น้องครับเอ่ออันนี้คือเส้นตรงของเราใช่ไหมฮะ ทันปะถ้าพี่อยากได้จุดตัดแกน x นะครับจุดเนี้ยเป็นจุดตัดแกน x น้องจะสังเกตเห็นว่าจุดตัดแกน x เนี่ยมันก็อยู่บนแกน x ใช่ไหมฮะ และถ้ามันอยู่บนแกน x เนี่ยแสดงว่าค่า y ของมันเนี่ยต้องมีค่าเป็นเลขอะไรเสมออยู่แล้ว ศูนย์อยู่แล้วใช่ไหมครับงั้นทุกครั้งเลยที่น้องอยากหาจุดตัดแกน x น้องก็ซัด y เป็นศูนย์จบนะครับ อีกอย่างหนึ่งในถ้าฟังพี่เข้าใจน่าจะตอบอันนี้ได้แล้วครับถ้าพี่เอิร์ธอยากหาจุดตัดแกน y นะจุดตัดแกน y มันก็ต้องอยู่บนแกน y ใช่ไหมฮะและถ้ามันอยู่บนแกน y ค่า x ก็จะเป็นศูนย์ใช่ไหมครับอ่ะจัดไปครับ เราก็จัดการแทน x ด้วยเลขศูนย์จบแค่นี้ นะครับโอ้ขอบคุณมากครับทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอืม จดให้เรียบร้อย พร้อมนะเดี๋ยววาดแล้วนะ ลุย จึดึกจึดึกจึดึก นะครับมาเริ่มวาดกราฟเส้นตรงกันครับมาข้อหนึ่งฮะเขาบอกว่าจงวาดกราฟเส้นตรงต่อไปนี้นะครับสมการแรกก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย ลบ หก เท่ากับศูนย์นะครับสมการนี้เห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นเส้นตรงนี่ที่มันเป็นเส้นตรงเพราะว่านะครับ x ของเรายกกำลังหนึ่ง y ของเราก็ยกกำลังหนึ่งใช่ไหมครับ อ่ะแล้วนะฮะ x ของเรากำลังหนึ่ง y ของเรากำลังหนึ่งกราฟเป็นรูปเส้นตรงและถ้าเราจะวาดมันครับมาเลยครับน้องครับหนึ่งต้องหาจุดตัดแกน x ครับ เดี๋ยวข้ออื่นพี่ทำเร็วขึ้นนะข้อแรกพี่ช้าๆก่อนนะครับหาจุดตัดแกน x วิธีการหาจุดตัดแกน x ก็คือน้องไปแทนค่า y ตัวนี้นะครับแทนมันด้วยเลขอะไรนะ ศูนย์เลยใช่ไหมครับถ้าแทนมันเป็นศูนย์พี่จะได้เท่าไหร่ครับ พี่ก็จะได้ว่ามันคือ สอง เอ็กซ์ นะฮะลบด้วยนะครับสามคูณศูนย์มีค่าเป็น ศูนย์นะครับเราก็ใส่เลยศูนย์แล้วก็ลบหกครับมีค่าเท่ากับศูนย์ แล้วเราก็แก้สมการนี้นะครับ เอาก็ย้ายหกมาบวกนะครับแล้วก็ย้ายสองมาหารเนาะหกเอาสองไปหารก็เป็นสามเนาะ x ของเราก็เป็นสามครับ งั้นแสดงว่าเส้นตรงของเราหน้าตาเป็นยังไงเราก็ไม่รู้แหละตอนนี้เรารู้แค่ว่ามันตัดแกน x ครับน้องครับตัดที่เลขสามจบแล้วหนึ่งดอกเห็นไหม เรียบร้อย อ่ะตอนนี้เราจะชิงรางวัลกันน้องครับ เอ่อมาปุ๊บแจกเลยครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวน้องเบื่อนะหาจุดตัดแกน y ให้พี่ครับพี่อยากรู้ว่าเส้นตรงเส้นข้างบนเนี่ยตัดแกน y ที่ไหนครับใครตอบถูกเป็นคนแรกนะครับได้หน้ากากหนึ่งอันครับมาลุยเลยครับ พี่รอดูอยู่พี่รออ่านคอมเมนต์อยู่ครับจุดตัดแกน y ครับตัดที่ไหนครับ ตอบถูกคนแรกนะครับแล้วก็เร็วที่สุดนะครับเราแจกหน้ากากหนึ่งอัน คำถามแรกก็ไปสบายๆกันนะชิวๆชิวๆ ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะ สบายๆนะครับ ลบ โอ้ ลบสองครับ ถูกต้องครับ น้องอะไรนะ ธนาธนัทเทพนะครับ อันนี้คือคนแรกนะครับที่ขึ้นในแชทเนาะ อ่ะ งั้นพี่เขียนอย่างนี้ก่อน T H A N A T T E P พี่เขียนชื่อน้องถูกป่ะ โอเค นะครับ น้องน้องธนัทเทพนะครับ ได้หน้ากากนะครับ โอเค เอ่อ น้องครับ เดี๋ยวรบกวนน้องติดต่อทาง inbox นะครับ ของเพจ Be Engineer เนาะว่าได้หน้ากากอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเขาถามที่อยู่แล้วก็จัดส่งไปให้เนาะ นั่นแหละ คนอื่นตอบไม่ทันไม่เป็นไร โอมีคิดเลขผิดบางคนนะครับ ไม่เป็นไรเลย สบายๆนะครับ เดี๋ยวเรามีอีกหลายคำถามเนาะ เราแจกอะพี่ไม่รู้จะทำไงพี่แจกหมดเนี่ยแหละน้องครับ กรีดให้ดู นี่นะครับโอ้กรีดเพื่อนะครับ อ่ะไปต่อนะครับ <laughs> โอเค จีดึก